อ่ะสวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับก็พบกับผมนะครับเซลล์กอล์ฟนะครับอ่ารถยนต์มือสองศรีสะเกษพงษ์นิเวศนะครับ วันนี้ผมมีสาระดีๆนะครับ จะพามาดู รถนะครับว่ารถคันนี้เดิมไหมนะครับ รถคันนี้เคยชนมาไหมนะครับ ดูยังไงอ่า หลายๆท่านกำลังมองหารถยนต์มือสองอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปแนะนำเลยนะครับ ว่ารถรถที่มันเดิมมันเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ เพื่อไม่มีการเสียเวลา เดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวมาเริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ ด้านหน้าเนี่ยสำคัญที่สุดแล้วนะครับ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ ไล่เลยครับ เริ่มจากน็อตตรงนี้นะครับอ่าน็อตฝากระโปรงนะครับ น็อตฝากระโปรง ดูยังไงดูง่ายๆครับ ถ้ารถคันนี้เคยเปลี่ยนฝากระโปรงมานะครับ น็อตตรงนี้นะครับ หัวน็อตจะเป็นรอยที่โดนขันมาแล้วนะครับ อ่าจะเป็นรอยที่โดนขันมาแล้ว หรือถ้าเกิดว่าโดนทำสีมาแล้ว ตรงนี้สีจะไม่เหมือน เหมือนเดิมแน่นอน จะไม่เหมือนเดิมแน่นอนนะครับ เพราะว่าฝากระโปรงด้านในนะครับ สีเขาจะไม่ได้พ่นหมดนะครับ อ่าสังเกตว่าตรงนี้จะเป็น จะเป็นด่างๆจางๆ จะเป็นจางๆนะครับ เนี่ยเขาจะพ่นเฉพาะขอบ อ่า ตรงนี้ก็หนึ่งจุดนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ แล้วก็ไล่มาเลยครับ ไล่มาเลยนะครับ ดูตรงนี้นะครับ อ่า น็อตเดิมหรือเปล่านะครับ จะไม่มีรอยขัน เนี่ยฮะ มาร์คสีโรงงานยังอยู่นะครับ ไล่มาเลยครับ อ่า ดูตรงนี้นะครับ ด้านหน้าคานหน้านะครับ ตรงนี้นะครับ คานหน้า มีรอยบิดเบี้ยวหรือเปล่านะครับ ว่ามีรอยบิดเบี้ยวหรือเปล่านะครับ รูพวกนี้ดูได้หมดนะครับ เนี่ย ถ้ามีรอยบิดเบี้ยวนิดนึงนะครับ รถคันนี้โดนชนหน้ามา ชนหนักมาแน่นอน แต่คันนี้ไม่ไม่ไม่โดนชนนะครับ คันนี้รถ เดิมเลยนะครับ คันนี้นะครับ อ่า แผ่นเพจ ตรงนี้นะครับ บิดเบี้ยวหรือเปล่า โดนชนหนักมาหรือเปล่า อ่า ตรงนี้ก็อีกหนึ่งจุดนะครับ ตรงนี้ก็อีกหนึ่งจุดนะครับ นี่ อันนี้เพจเดิม นะครับ แผ่นเพจเดิมจะไม่บิดเบี้ยวนะครับ ตรงนี้ รอยอาร์คโรงงานอยู่นะครับ รอยอาร์คโรงงานตรงนี้นะครับ อ่า นี่น็อตเดิมไม่เคยขันนะครับ น็อตเดิมไม่เคยขันทั้งสองข้างเนี่ยครับ น็อตเดิมนะครับ ไม่มีรอยขยับเลย รถไม่เคยโดนนะครับ คันนี้นะครับ คันนี้ไม่เคยโดน ซีล ฝากระโปรงนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเอาเล็บจิกมันจะเป็นรอย นะครับ เอาเล็บจิกจะเป็นรอยนะครับ อ่า พวกนี้ดูได้หมดเลยนะครับ โดนไหม รูพวกนี้นะครับ เป็น mark โรงงานนะครับ เป็น mark มาจากโรงงานดูได้หมดเลยนะครับ ว่าคันนี้เดิม หรือไม่เดิมนะครับ อ่า โอเค ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ ด้านหน้านะครับ ดูไม่ยากนะครับ ดูรถนะครับ เนี่ยฮะ พวกนี้นะครับเป็น สีมาร์กโรงงาน สีมาร์กโรงงานยังอยู่ครบนะครับ สีมาร์กโรงงานอยู่ครบ คันนี้เครื่องสมบูรณ์ ไม่เคยโดนมา แล้วก็ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้อีกหนึ่งที่ ที่สำคัญเลย ตรงนี้ก็สำคัญนะครับ คันนี้เคยตะแคงคว่ำมารถโดนมาไหมพลิกคว่ำหรือเปล่า ดูตรงนี้ครับ เห็นไหมฮะ นี่ฮะ ตรงนี้คือรอยอาร์คมาจากโรงงาน รถที่ไม่ เคย นะครับ รถที่ไม่เคยคว่ำมา เม็ดอาร์คจะอยู่ครบ เนี่ยฮะ เม็ดอาร์คจะอยู่ครบ ไม่บิดเบี้ยว ตรงนี้จะเป็นเหล็กบางๆ ตรงนี้จะเป็นเหล็กบางๆนะครับ ตรงนี้จะเป็นเหล็กบางๆเลยนะครับ จะจะไม่ต้องจะต้องไม่บิดเบี้ยวนะครับ ถ้ารถที่โดนมาตรงนี้ดูง่ายครับ ตรงนี้จะบิดเบี้ยวไปเลยนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ แล้วก็คันนี้ NISSAN NOTE คันนี้เป็นตัวท็อปนะครับ เป็นตัวท็อปเลย ภายในก็สวย เพราะว่ารถมันเดิมครับคันนี้ อ่า ตัวนี้รถเดิมๆนะครับ นี่ยางใหม่ พร้อมแม็ก นะครับ ยางใหม่พร้อมแม็ก สวยนะครับคันนี้ สวยนะครับ NISSAN NOTE นะครับ อันนี้เป็น VL นะครับ ตัวท็อป ตัวท็อปจะเป็น VL ดูมุมนี้นะครับ อ่า NISSAN NOTE ปี สิบเก้า นะครับ สวยนะครับ ใครที่สนใจ หรือมองหาอยู่ก็ติดต่อผมได้นะครับ คันนี้ขายอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท สามแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ นี่ สามแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท รถปี สองพันสิบแปด นะครับ ใช้เงินดาวน์แค่ หกพัน ผ่อนแค่ หกพันหกร้อย นะครับ ผ่อนงวด หกพันหกร้อย บาทนะครับ แปดสิบสี่ เดือน อ่า ดาวน้อยผ่อนสบายครับ สำหรับโน้ตปี สองพันสิบแปด คันนี้นะครับ ใครที่สนใจก็อย่าลืมทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ผมก็จะมีคลิปแนะนำความรู้มาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับสำหรับวันนี้